สวัสดีครับพ่อปามาอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ วันนี้เรามีของหลอกผู้ใหญ่มาใหม่อีกแล้ว
เย
นี้่
อันนี้ของเราผู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ อัปเกรดนะเนี่ย
<laughs> นี
อัปเก่ รด เมื่อก่อนหลอกผู้ใหญ่ไม่ได้
อือฮึ
ตอนนี้หลอกผู้ใหญ่ได้แล้ว
ใช่
นั่นคือ Big One OK ของ Big Group
อือฮึ
อันนี้เป็นสติกเกอร์ เรืองแสง เอ้ยสติกเกอร์เลเซอร์ ไม่ใช่เรืองแสงแหมงงง
จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะนี่นี่นี่
ใช่ เขาก้าวล้ำขึ้นมาแล้วเห็นเปล่าหลอกผู้ใหญ่ได้แล้วหลอกเด็กหนวดได้
อือฮึ มีทั้งหมดกี่แบบ
สิบห้าแบบนี้
มีทั้งหมด สิบห้า แบบให้สะสมนะคะ หนึ่งซองมีสติกเกอร์สามแผ่นเอ้ย ก็ไม่ยากนะเนี่ย ไม่ยาก
ก็ไม่ยากไม่ยากมีสามแผ่นยากตอนหาซื้อนั่นเอง
<laughs> ใช่
นี่นี่ไปหาเหมาหาซื้อมาได้สี่ห่ออย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่ นี่คือเลิกงานแล้วก็ไปหาซื้อนะ
เนี่ย
วิ่ง มันก็ไม่ถูกเซเว่นนะ แต่ไปหลายเซเว่นอยู่กว่าจะได้มาสี่ห่อ
โอ้ยเขาเขาก็ไปมาหลายเซเว่นเหมือนกันที่ไม่ชนกับตัวเองอะไม่เจอเลยยังไม่มีเหมือนกัน
เออ เออ
โอ
มา
้
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า ว่าข้างในเป็นยังไง
ใช่ นี่อ้อบอกราคาก่อนอันนี้ขนม
เอ้ยแต่ เออใช่
Big One โอเค
อือฮึ
ต้องเรียกชุดเลยนะสติกเกอร์ดาบพิฆาตอสูรเลเซอร์
ใช่
สิบเก้าบาทห่อหนึ่ง
ห่อละสิบเก้าบาท
มีสติกเกอร์ให้สามแผ่นเป็นสติกเกอร์ยาวๆเพราะเราจับแล้วเห็นไหมเนี่ยนี่จะมีทรงอยู่นี
อือฮึ ใช่ แล้วก็เป็นสติกเกอร์อะไรนะ
่
เอ้ยไม่ใช่
เลเซอร์
เป็นขนมมัชเมลโล่เคลือบน้ำตาลเขาว่างี้
เป็นมัสเมลโล่อ๋อเป็นมัสนี่เขาเขียนไว้ตรงนี้มัสเมลโล่
อือฮึ
สตรอเบอรี่ forever ใช่ป่าววะ
เออ
มองก็ไม่ค่อยจะเห็น
มาแกะดีกว่า
ตัดดูดีกว่า ตัดรู้เลย เห็นเปล่า นี่
มาลุ้นกันว่าเราจะได้
อะไรบ้าง อุ๊ยอุ๊ยเขาใส่ซองมาให้ด้วยเขาใส่ซองมาให้ด้วยนี่
ไหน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 
อ้าว rare item ซะงั้น
ดึงไม่ออก
นี่ไงหนีบหนีบ
อ๋อเหรอ อ้าวดึงดีๆเด้อ
จะดึงยังไงล่ะติดมาต้องค่อยๆนั่น
เราต้องตัดตูดมันด้วยปะ
ไม่ต้องไม่ต้องดึงออกมาแล้ว
เย
เย้นี่ขนมมัชเมลโล่
้ นี่ อ่ะ ลองกินดูซิ
ห้าเม็ดหุยไม่เอาอ่ะจะดีเหรอ
กินเถอะ
กินได้เหรออ๋อได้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  อ่า มันดูน่ากลัวโอ้โหเหมือนลูกอมเม็ดใหญ่มากเลย
เอ้ย แต่ในความรู้สึกมันรู้สึกดีกว่า
อ่ะมันไม่ใช่ลูกอมมันไม่ใช่อมเนี่ย
มันไม่ใช่ลูกก็บอกว่ามันเป็นมัชเมลโล่เคลือบอะไรนะ เคลือบน้ำตาล
ทำตา นี่ไง
เอออร่อยปะ
พอเข้าปากก็เลย โอเคมันหวานหวานสตรอเบอรี่
มันดีกว่าแม่ว่ามันดีกว่า อะไรนะ ไอ้ขนม ข้าวโพดอบกรอบอะ
อืมก็โอเคอะอย่างน้อยใช้พื้นที่น้อย
อืม
ซื้อสิบห่อเพิ่งกองนิดเดียว
ใช่ แล้วก็อร่อยด้วยไง กินได้
อืม ก็โอเคอยู่นะ
อืม
มันละลายเร็วมากเลยผมจานละลายก็แป๊บๆก็หมด
มามาดูสติกเกอร์กันดีกว่า
เราไม่อยากแกะได้ไหมเราเห็นแล้วสองแบบนี่ไงเก็บไว้ในห่อเดิมๆเลย
อืม อือหือ
โอเคเราสะสมได้ละ
ไม่ได้
พอ
แกะออกมาดู
ก็ก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาต่างหากเอาดูแค่สองอันพอจะได้ไม่ต้องแกะง่าย
บ้า
เขาซื้อเยอะนะโอ้โหแกะก็ได้แกะก็ได้โถยแค่ใหญ่ใบเดียวไม่เห็นอยากรู้เลย โถเขาก็ไม่มีห่อเดิมๆเขาอยากได้ห่อแบบเดิมๆอืมอยากรู้อยากรู้ว่าได้อีกใบอะไร
ผู้ชมอยากรู้ผู้ชมอยากรู้ อืม
ทึกชักมา
เย
โอ่้ยเรื่องเลเตอร์เลยนะวิงวิวแวบวับวับ
นี่มันก็ขนาดที่ขั้นหนังสือเนาะประมาณนั้น
ใช่กระดาษแค่หนังสือเลย
อือฮึ
บางๆมันเป็นสติกเกอร์เลย
ใช่ข้างล่างจะเขียน
จริงๆถ้าเกิดใครอยากเก็บไว้ในห่อเดิมก็ไม่เป็นไรดูแค่สองอันพอ
ใช่
หรือไม่เราก็ไว้ข้างหน้าด้านหน้าอันเดียวแล้วเราก็ซื้อให้ครบสิบห้าอัน
นี่
อืม
ข้างบนก็ Movie ดาบพิฆาตอสูร Demon Slayer
อืม
ศึกรถไฟสู่นิรันดร์
อืม
นี่
ตัวที่เป็นภาพยนตร์
เนซึโกะนะคะข้างล่างก็มี
นี่มีแค่นี้ก็หมดแล้ว
อือฮึสิบเก้าบาท
ใช่สิบเก้าบาท
เอ้ยมันเป็นวิงวิงทุกตัวเลยนี่ว่า
อืมขนมก็ถือว่าไม่แพงนะตกเม็ดละสี่บาทเองสติกเกอร์ได้ฟรี
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
<laughs> หรือเปล่า
นี่
นี
เราได้มาสามแบบแล้วจ้ามันมีเท่าไหร่นะสิบห้าแบบ
่ สิบห้าแบบโถจริงๆนะเก็บแบบนี้คุ้มกว่าเนี่ยเราก็เก็บไว้อย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเราก็ดูอย่างนี้นี่หนึ่งแบบหนึ่งแบบเก็บไว้ทุกอันเดี๋ยวให้ดูก่อน
อืม อืม
เอาออก เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนี่ ก็เท่ากับเราจะได้อยู่ในซองเดิมๆด้วย ใช่ปะล่ะ
เอาที่สบายใจ
เออเห็นป่ะเนี่ย ได้ห้าแบบแล้วเห็นป่ะโถง่ายง่าย เดี๋ยวได้แต่อีกอันนึงก็ได้หกแบบโอ้โห โคตรง่ายเลยอ่ะไม่ซ้ำด้วย อ้าว หายไปไหนอยู่นี่นี่โอ้โห ได้หกแบบเลยไม่ซ้ำแจ่มมากเดี๋ยวเราพลิกดิ้โอ้โหหกก็อ๋ออ๋อไม่ซ้ำนี่หว่า
เย
เฮ้ยไม่ซ้ำนี่หว่าโอ้อันนี้ซ้ำอย่างเงี้ยไม่ต้องแกะก็ได้
อือฮึ
เราก็วางงี้เสียอันเดียว
อ่ะติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ
<laughs> จะบ้าเหรอแกะเลี้ยวได้แต่ก็ได้แกะก็ได้โถเอ้ยเสียดายนะเนี่ย เขาเสียดายนะเนี่ยดูซิจะได้กี่แบบ เมื่อกี้ได้กี่แบบแล้วเนี่ยสามแล้ว
มา
อุ้ยจะชอบนะเนี่ย
เออสวยสวย
สวยเลย เป็นสติกเกอร์โอ้โหไม่ยากด้วยครับเขาเรียกอะไรนะได้ไม่ยากด้วยได้ไม่ยากด้วย
อันนี้ซ้ำปะ
ไม่ซ้ำ
อันนี้ไม่ซ้ำใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวได้ลองแนวนอนก็ให้มันอยู่กับแนวนอนดีกว่าเนาะ
อือฮึ
จะได้จะได้ดูไม่งง
อืม
เขาจะเขียนเหมือนกัน movie อะไรนะ
Demon Slayer
Demon Slayer ศึกรถไฟนิรันดร์ใช่ไหม
ศึกรถไฟสู่นิรันดร์
อ๋อศึกรถไฟนิรันดร์
อือฮึ
แหม
มาแกะซองต่อไป
เคยดูอยู่นะเนี่ยเคยดูอยู่นะเนี่ย
สนุกอยู่
นี่
ชอบอยู่นะการ์ตูนเรื่องเนี้ย
อุ้ย อันนี้งอมาเยย
อืม
ไม่เป็นไรมันเป็นสติกเกอร์เลเซอร์
นิดหน่อยเดี๋ยวใส่สมุดทับไว้
โหเป็นรอยเลยไม่เป็นไร
เนี่ยสวยนะ
นี
สวยส่วยสวยจริงๆ
อุ้ยสวยมาก
อืม
นี่
ดูดิ
ขนมก็ถูกมากด้วยสิบเก้าบาทได้ตั้งห้าเม็ด
ใช่ ไม่ซ้ำด้วยไม่ค่อยซ้ำด้วย
ใช่ไม่ซ้ำด้วย
อือหือ
เดี๋ยวก่อนโอ้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำตอนแรกนึกว่าซ้ำ
เนี่ย
ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยหกละ
เออ บ้าหกที่ไหนข้างบนห้าเก้าแล้ว
เก้า เออตายงงงง อุ้ยอย่างนี้ถ้าเราซื้อมาห้าห่อนี้ครบเลยเนี่ย
ก็อาจจะไง
เออ แต่
ปัญหาคือหาซื้อไม่ได้
วิ ปัญหาการซื้อไม่ ปวดหัวค่ะ อือหือ
มันอาจจะเป็นช่วงแรกๆหรือเปล่ามันกระจายไม่ครบทุกสาขา
อาจจะมา อาจจะมาไม่ถึงโอ้ไม่ตามด้วยไม่ตามด้วย
เออวันนี้เราออกไปอาจจะได้ไง
ใช่เดี๋ยวออกไปดูอีกทีหนึ่ง
อือหือ
โอ้โหนี่ยังไม่ซ้ำเลยเนี่ย โอ้โห
นี่เอ้ยใกล้แล้วนะเนี่ยอันนั้นซ้ำซ้ำอันหนึ่ง
อ๋อซ้ำอันเดียวซ้ำอันเดียวซ้ำอันเดียว
นี่
โอ้สี่ห่อได้เอ้ยสี่ห่อได้ตั้งสิบเอ็ดแบบหนู
สี่ห่อเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบ
ฮะสี่ห่อเจ็ดสิบหก
แปด เจ็ดสิบหกบาทเออ ได้มาทั้งหมด
สิบเอ็ดแบบ
ดึงดึง สวยมากมายนะคะ
ขายแค่สี่แบบก็จะครบแล้วซ้ำไปแค่อันเดียวเองถือว่าซ้ำน้อยด้วย
นี่ ให้ดูกันทีละนิดทีละนิด
อืม
ทำมาสวยมากอะแล้ววิ้งทุกอันเลยนะ
ก็มันเป็นเลเซอร์เขาบอกเป็นสติ๊กเกอร์เลเซอร์
เออรู้แล้ว <laughs> ก็มันไม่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 เก็บมันไว้อย่างนี้แหละมันสวยสวยจริงชอบมาก
เออลองแกะดูปะล่ะ บ้า ใครเขาแปะไว้แบบนี้เขาก็ต้องแปะทีวีมีทีวีแปะเปล่า
ไม่มี
ตู้เสื้อผ้าล่ะ
ไม่ไม่มีทีวีตู้เสื้อผ้าก็ไม่มี
โอ้โห ใส่เงยอดแปะเลยเนี่ยไม่งั้นได้แปะแล้วเมื่อก่อนก็ฮิตนะสติ๊กเกอร์เขาต้องแปะตู้เสื้อผ้า
อ่าใครชอบดาบพิฆาตอสูร
ก็ไปตามหากันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเพราะว่าเขาขายที่เซเว่นเท่านั้น
อือหือ ใช่
ก็มีแค่เขาเรียกนะมีแค่สิบห้าแบบเพราะงั้นเจอก็รีบกวาดไว้หมดเลย
อือหือ อือหือ
เดี๋ยวโดนแย่งชิง
แป๊บเดียวก็น่าจะครบแหละไม่น่าจะกี่ห่อ
ใช่ก็แป๊บเดียวครบแต่ว่าคู่แข่งเยอะเหลือเกิน
อืม <laughs> จริงจริง
เพราะว่าอันนี้ลูกค้าหลายกลุ่มมากเพราะงั้นเราต้องรีบเพราะงั้นรีบไปเลยก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าหมึกด้วยนะครับ
ถูก คร
แล้วเจอักันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
บ บ๊ายบาย